Gouri คืออะไร ช่วยอะไรได้บ้าง ฉีด Gouri เหมาะกับใคร ฉีดบริเวณไหนได้บ้าง Gouri ต้องใช้กี่ CC ฉีดกี่วันเห็นผล สวัสดีครับ หมอต้องวีสแควร์ คลินิกนะครับ ถ้าพูดถึงงานผิว ตอนนี้เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงเลย วันนี้หมอจะมาอัปเดตอีกหนึ่งตัวช่วยของงานผิว นั่นก็คือ Gouri ครับ ทางผู้ผลิต Gouri นะครับบอกว่าเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนตัวแรกที่สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังได้ครับ แล้ว Gouri คืออะไร ทำงานอย่างไร ช่วยอะไรได้บ้าง Gouri ฉีดจุดไหนได้ ต้องใช้ปริมาณกี่ CC ฉีดไปแล้วกี่วันถึงจะเห็นผล วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะครับ Gouri นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่นำสาร PCL หรือโพลีคาร์โบเลคโตนที่มีอยู่ในไหมละลาย มาทำให้เป็นในรูปแบบของเหลว แล้วเข้ามาฉีดใต้ชั้นผิวหนัง ซึ่งมีความปลอดภัยและในวงการแพทย์เราก็ใช้มามากกว่า 10 ปี ไม่มีสารตกค้างครับ Gouri สามารถกระตุ้นการทำงานของเซลล์ที่สร้างเส้นใยคอลลาเจนและก็อิลาสตินใต้ชั้นผิวทำให้ผิวมีคุณภาพดีขึ้นได้ แล้ว Gouri เนี่ยทำงานอย่างไร ช่วยอะไรได้บ้าง การทำงานหลักๆของ Gouri ก็คือทำให้เกิดกระบวนการ neocollagenesis หรือกระบวนการการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ใต้ชั้นผิว ผลลัพธ์ก็คือทำให้ผิวเนี่ยดูมีความอ่อนเยาว์ริ้วรอยร่องลึกดูจางลง ฟื้นฟูสภาพผิวทำให้ผิวดูกระชับ อิ่มฟู แล้วก็แข็งแรงแน่นขึ้น และยังช่วยทำให้ผิวมีความกระจ่างใสขึ้นรูขุมขนดูเล็กลง ที่สำคัญนะครับตัวยาสามารถกระจายตัวได้ทั่วใบหน้าตามธรรมชาติ ช่วยลดปัญหาเรื่องการอุดตันของตัวยา แล้วก็มีความปลอดภัยหลังฉีดครับ ถ้าอายุเริ่มมากขึ้นก็สามารถเข้ามาฉีดตัว Gouri ได้ เพราะว่าคอลลาเจนก็จะค่อยๆ ลดลง แล้วก็เสื่อมเร็วขึ้นตามวัย หรือในคนที่มีริ้วรอย ผิวเหี่ยวผิวหย่อนคล้อย ใบหน้าดูไม่สดใส ต้องการฟื้นฟูสภาพผิว รวมไปถึงคนไข้ที่ต้องการให้ผิวดูกระจ่างใส และหน้าดูเด็กลง แต่ไม่อยากฉีดสารเติมเต็ม ก็สามารถเข้ามาฉีดตัว Gouri ได้นะครับ Gouri สามารถฉีดได้ทุกจุดที่เราอยากกระตุ้นคอลลาเจน แต่ที่นิยมฉีดกันบ่อยๆ ก็จะเป็นบริเวณบนใบหน้าแล้วก็ลำคอนะครับ Gouri 1 กล่องมี1 syringe บรรจุตัวยา1 CC ซึ่งปริมาณแต่ละครั้งที่เราจะใช้ก็คือ 2-4 CC ด้วยกัน เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนครับ ผลลัพธ์ของ Gouri ก็จะขึ้นอยู่กับจุดที่ฉีดและก็ปัญหาของคนไข้แต่ละคน ส่วนระยะเวลาในการคงของผลลัพธ์ระยะเวลาในการเห็นผลก็จะแตกต่างกันออกไป ปกติแล้วนะครับหลังฉีด Gouri เนี่ยจะเห็นผลลัพธ์ภายใน 1-2 สัปดาห์ และอยู่ได้นานประมาณ 6-12 เดือน หมอแนะนำว่าในการฉีด Gouri ครั้งแรกควรฉีด 3 ครั้งภายใน 1 เดือน หรือ 8-9 วันฉีดทีหนึ่งเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ดี และหลังจากฉีดไปแล้วครบ 3 ครั้ง สามารถกลับเข้ามาทำซ้ำได้ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ปังแบบต่อเนื่องนะครับส่วนปริมาณที่ใช้ก็ขึ้นอยู่กับที่แพทย์ประเมิน แต่จะต้องมีระยะห่างกันประมาณ 3-6 เดือน เพื่อรักษาคอลลาเจนในร่างกายไว้ด้วยนะครับ หลายคนนะครับก็กังวลว่า Gouri ที่เราฉีดไปเนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่า วันนี้หมอก็มีวิธีเช็ค Gouri แท้แบบง่ายๆ มาฝากกันด้วยครับ อย่างแรกเลย ลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ มีสีชมพูอ่อน บนฝากล่องจะมีสติกเกอร์ทั้ง 2 ด้านนะครับ ส่วนด้านหลังกล่องจะสกรีนคำว่า Eden Color นะครับ ซึ่งตรงนี้จะลอกออกไม่ได้ และจะมีสติกเกอร์ Hidden Tag ด้วยหลังกล่องเอาไว้เช็ค ซึ่ง QR code ตรงนี้จะสแกนได้ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน และด้านหลังกล่องจะระบุชื่อบริษัทที่นำเข้าไว้อย่างชัดเจน ระบุวันเดือนปีที่ผลิต และก็เลขล็อตของตัวยาไว้ ซึ่งเลขล็อตเนี่ยจะต้องตรงกับบรรจุภัณฑ์ภายในกล่องนะครับ และพอแกะกล่องออกมาลักษณะข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมี syringe ตัวยา leaflet ข้างหลัง แล้วก็จะมีสติกเกอร์สีเหลืองนะครับ มี 2 ส่วนด้วยกัน โดยส่วนบนจะสำหรับคลินิก และส่วนล่างจะเป็นสำหรับคนไข้นะครับ สรุปสั้นๆ Gouri เป็นสารกลุ่มของ PCL ที่มาในรูปแบบของเหลว ซึ่งช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิว ผลลัพธ์คือช่วยฟื้นฟูผิว ลดริ้วรอยร่องลึกให้ดูตื้น เต่งตึง และดูกระชับขึ้น และที่สำคัญเขาเคลมว่าเป็นสารที่มีความปลอดภัยกับเนื้อเยื่อ ไม่อุดตันเส้นเลือด Gouri จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยในการดูแลผิวหน้าของคนไข้นะครับ เพราะเมื่ออายุของเรามากขึ้นคอลลาเจนในร่างกายของเราก็จะลดลง และใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ทางช่อง V Square Clinic ไปด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือใครที่อยากปรึกษาหมอก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ หมอตอบเอง